ม.5/4 นะครับ ซึ่งมีผู้ใหญ่ใจบุญเนี่ยจะมอบทุนการศึกษาให้เป็นประจำทุกเดือนนะครับ ผู้ใหญ่ใจดีคนนี้ก็คือ นายพงศักดิ์สุวรรณภักดี ซึ่งเป็นประธานคณะกรรมการสถานศึกษาเมื่อกี้ท่านมาแล้วครูบอกว่าเดี๋ยวให้เชิญมอบนะครับ แต่ท่านบอกว่าไม่เป็นไรเดี๋ยวเราจะมอบใน การประชุมสายชั้นนะครับ ในช่วงนี้ก็ ให้นางสาวสุนันทาวุ่นสุวรรณนักเรียนที่ได้ผลการเรียน 3.74 ปรบมือให้เพื่อนหน่อยครับ ค่าใช้จ่ายนะครับ ให้นักเรียนได้รับทุนนะครับ นักเรียนคนอื่นๆ ถ้านักเรียนต้องการนะครับ ขอความประสงค์นะครับ ว่าเราจะต้องการรับทุนการศึกษาเนี่ยนักเรียนก็แจ้งมาที่คุณครูที่ปรึกษาได้นะครับ โรงเรียนเนี่ยจะจัดทุนการศึกษาให้นักเรียนด้วยนะครับ